บ่มันงูแล้วกันล่ะนั่นนั่นนั่น เห็นแล้วตักป่ะในถุงตัว อืมมาแล้วครับมาแล้ว มันโอ้ยดึงแห้งตัวละ ดึงแห้งตัวละดึงแห้งตัวละ ฝังหวยอุ้ยพุ่น
ดึงบ่ได้เลยครับ
โดดลงทงเลย
เอาห้าวจะได้นะ
ใส่จิ๋วใส่จิ๋วพุ่นพุ่นบุ้ยบุ้ยบุ้ยนี่อาการครับนี่อาการนี่อาการ โอ้ย บิ๊กจิ๋วครับบิ๊กจิ๋ว อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ
เดินว่างไว้ล่ะก็ใช้งู
ลงท่ง Channel ครับ มื้อนี้มาปักเบ็ดครับผม นี่ครับพี่น้องปักเบ็ด หมายห้วย มองนี้ห้วยนี่ท่านได้เคยลงเหยื่อ เขียดอยู่ครับมื้อนี้สิใส่เหยื่อเขียดครับ เบ็ดเฮามีสองรูปแบบครับมื้อนี้ มีเบ็ดน้อยพร้อมมีเบ็ดน้อยเบ็ดสั้นเบ็ดคันน้อยครับเดี๋ยวลงให้หน้าครับพี่น้อง แล้วก็เบ็ดใหญ่เบ็ดยาวนี่สิโดลงห้วยเลยครับ นี่เหยื่อเขียดเฮามื้อนี้ อ่า นะ ไปลุยกันครับผม
ใช้ทำที่
นี่ครับพี่น้อง โอ้เป็นแต่ใส่เหยื่อปูดีขนาด เบ็ดใหญ่เฮาครับผม เหยื่อเขียดมื้อนี้
เขียนขึ้นนิ่งครับ
มันเหงา นี่แหละครับ หมองมันแจม หลังแรกครับผม
แบบนี้ง
พุ่นครับพี่น้อง เนี่ยครับไม้ โอ้พุ่น ดินไส้มันไหลลงมาน้ำท่วมขึ้นฮอดพี่เลยครับทางข้างๆนี่ครับตอนมันท่วมครับ นี่ครับ ไม้สวยเลยครับพี่น้อง ไม้นี่ก้อนหน้านี้เฮาเคยใส่ เหียขี้กระเดียนไปแล้วนะครับ วันนี้มาลุ้นกันเหยื่อเขียดนะครับ
มันก็ได้ทีไว้ <laughs>
เรียบร้อย อ่ะลงหมายให้หน้าครับพี่น้อง นี่ครับอู้เขาเขียวงามขนาดครับผม บรรยากาศอีสานบ้านหน้าบ้านเฮา ยามมื้อแลง บัดนี้ลงหมายให้หน้าได้ครับ เบ็ดหน่อยเฮา ไปครับผมหาหม่องหาบอล ลงห้วยไปแล้วส่วนหนึ่งแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิยามให้เบิ่งกันรอบแรงๆนะครับ โอ้เสียงป่าสวบพี่น้องเนาะ นี่ละมองนี้ละ มันแล่นออกนี่ละ สวยเลยครับตรงนี้ แจ่ม นี่ครับผมพี่น้อง เสียบร้อยครับผมเนี่ยเขียด ร้อยอุ้งดวงไว้เลย นี่ ใส่สูตรลับจักหน่อย นี่ครับโอ้บรรยากาศในมื้อแลง สารบ้านทง คุณครับให้งามเขาเขียวครับช่วงนี้ จักหน่อยนี่เขาหนาหนาวไก่ตั้งท้องแล้วสิงามครับ ไอ้พ่อกันมื้อแลงตอนยามครับพี่น้อง นะครับรอบยามกลับ เนี่ยเขียดครับพี่น้องฝังหวยอุ้ยพุ่น
ดึงบ่ได้เลยครับ
โดดลงทงเลย
ต้องห้าวจะได้นะ
ใส่จิ๋วใส่จิ๋วพุ่นพุ่นบุ้ยบุ้ยบุ้ย
เออ
อืม
<laughs> เอ้ยเอา
โอ้หลุดจำ หล่อนครับผม
เอาอย่างนี้
หล่อนหล่อนครับพอๆกันย่ำมือแรงครับพี่น้อง ยามเบ็ดกันครับผม
อืม
หล่อนครับ สิมีแต้มมีชมให้เบิ่งบ่ครับเรามาลุ้นมาเบิ่งกันนะครับ หมายหน้าห้วยเอ้ยห้วยกับหน้าเขานะครับ มาแล้วครับพี่น้องวันนี้
ว่ามันตัวเก่าบ่
งึกงักงึกงักแล้วใจเก่าอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว
น่าตักกันบัด
นี่ครับพี่น้องปลาติดแล้วบัดนี้ติดแล้ว
อันนี้ไป
แต้มแรกมาแล้ว
โอ้ไปของหอดนัด ของหอดหัวไฟนะอันนี้เราตักหนึ่งที่แน่นอนบ่
นี่ครับปลาโอ้โคงลงเลย
โอ้ หัวดำเถอะกันเลย หัวดำหมอกก้อนตัวนี้ ติดบ่มอย
<laughs> ดึงเบ็ดลงบ่ได้เลย
ติดบ่มอยเด้อ
นี่ครับ
โอ้ยใกล้สิตายกันเอ้า
ใกล้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ติดหน่อยๆนึง
ปลา
<laughs>
ติดนิดหน่อยใกล้ตายแล้ว
ดึงเบ็ดลงมาได้
เนี่ยเขียดเนี่ยเขียดดึงเบ็ดลงบ่ได้มันแข็งบด เอาเรียบร้อยครับผมแต้มแรก แหกมัน เฮ้ยล่ะ อืมนี่อาการครับนี่อาการนี่อาการ โอ้ย บิ๊กจิ๋วครับบิ๊กจิ๋ว อืม โอ้ยเด้อ
<laughs>
บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋ว
แต่รุ่นนี้แหละเนี่ยนะ เอ้า
เรียบร้อยเก็บไปแต้มที่สองครับ อันนี้อยู่ให้หน้าครับพี่น้อง
<laughs>
เหยื่อเขียด นะครับพี่น้องเจ้านี่ ยามเบ็ดครับผมยามเบ็ด
ลงที่หน้าอยากจังไดก็บ่มี
นี่ครับหมอกมา ฝนลิ้นมาหน่อยๆครับหน่อยบางๆมื้อเช้านี่ บรรยากาศยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี้ผลงานสองตัวขอรอครับ ปลาบ่กินเบ็ดเลย นะลุ้นกันเบิ่งเช้านี้นะครับ สิชนะเมื่อคืนบ่ ปลาไหนากับปลาห้วยนะครับลองเบิ่ง โคโล
โอ้ย จะของอาจารย์น้องสอง
เรียบร้อย บ่มี ครับพี่น้องโอ้บรรยากาศยามมื้อเช้า งามหลาย <laughs> ให้ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง บรรยากาศโอ้ดีขนาด โอ้มีในเบ็ดไงครับ
เห็นไงเบิ่งบ่ได้แล้วเดี๋ยวมุบๆเลยว่ะ
ได้ล่ะ
อืม
โอ้หลังนี้มีอาการพี่น้อง ได้ล่ะได้ล่ะปลา
นั่น มันมีเด้อบ่
นั่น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 
เฮ้ยมีเด้อ
ปลาเข็งบ่
ปลามีปลา คว้าปลาคว้า
ชมครับชมเพิ่ม แต้มแรก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าตากกันมันสิพลาดเพื่อนเพื่อนเนี่ย <laughs>
<laughs> ติดอยู่พี่น้องติดอยู่
ใช่แล้วบัดนี้ ก็ว่าต่ำตึกตึก เออ
โอ้ยตัวน้อยแท้ <laughs> เอ้าแต้มจิ๋วๆครับ
เออ
โอ้ยแต้มแรกไหมมึงดู
เออ
ซ้ำนี่กับปลาครับโอ้ยกินเลือกแท้
เนาะ
อืม
หลอน
เงียนเอายามต่อไปครับพี่น้อง
ดูบ่มีเลย
ยามต่อไป หลังนี้นี่ตอดเมื่อคืนนี่ได้นี่ หลังหน่อย มิดเจ้านี่ หนึ่งแต้มครับให้หน้าและอีกฝั่งหนึ่งครับ บัดนี้เฮาไปเบิ่งห้วยครับบัดนี้ มาเบิ่งหมายห้วยเฮาครับพี่น้องเบ็ด โอ้ย มิดจัดเลยเว้ยบ่กินเขียดบ่หรอ บ่กินเขียดบ่เขียดยังยังอยู่ครับพี่น้องดู
สามหลังว่าก็ได้สี่ตัว
เนี่ย มาแล้วปลาคอโอ้โหพี่น้อง ปลาห้วยปลาชั่ว ตายเลย
อีปู
นี่หล่น
อีปูกินหล่อนแล้วมัน <laughs> กวนมัน
ห้าแล้วครับแต้มสอง
เออ
หมายห้วย ตายครับพี่น้อง หลังนี่
ให้หันใจยังตายกันเนาะ
เรียบร้อยแต้มที่สองเฮา อืมอืมเจอของแท้อืม อู้ปลาไหล ปลาไหลติด
ว่ากินบางหันว่า
ปลาไหลกินเงี้ยเขียด <laughs>
เบิ่งอันนี้นะมั้ง
โอ้ ใช่ล่ะ คือหอยเครื่องฟ้าพุ่น หลังนี่ โอ้ เสียบแน่นแท้พี่น้อง บ่มีครับ ไม้ห่วยบ่หวือหวาเลย ของก็ได้สองแต้ม ให้หน้ามีบ่พ่อ
กบว่าตัวนี้นอนอยู่มันคือว่าไม่ป่า มันคือว่าไม่กบ
คูณครับหลังผลติด ติดปลาไหลโคกอีกแล้ว <laughs> เบิ่งปลาไหลโคกน้ำกันพี่น้อง ติดปลาไหลโคกพุ่นน่ะเบ้ยเพิ่นกินเงี้ยเขียด เพิ่นเพิ่นเบ้ยเพิ่นนะครับ เอาติดปลาพี่น้องอุ้ยตัวใหญ่แท้ มีบัดนี้ บักอากมาแล้ว ตาย โอ้ปลาห่วยคือตายวะ อืม
หวยเป็นแปลนบ่น่าตายเลยเนาะ
ตายครับตาย อืมครับพี่น้องตายอันแซ่นเลย เอาแต้มที่สามตายครับผมตายอีกแล้ว
ตายบัด นี่ถ้าตายกับตาย
นี่ แต้มสาม ไม้ห่วย ลุยไหหน้ากันครับพี่น้องบัดนี้ ไม้ไหหน้า ได้มาแล้วสามแต้ม แต้มอักอัก มิด ไหหน้านี่มีโอกาสลุ้นอยู่ครับเมื่อคืนนี่ แต่ว่าเช้านี้สิเป็นจังไดซั่นล่ะ โอ้ยหล่อน
น้ำบกเรื่อยๆตอน
โอ้พี่น้องติดครับหลังนี้ติดติด บ่มันงูแล้วกันล่ะนั่นนั่นนั่น เห็นแล้วตักว่าในถุงตัว
โอ้ย
อืมมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยดึงแห้งตัวละ
ตึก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 
ดึงแห้งตัวละดึงแห้งตัวละ ลุ้นนำกันครับ อีปูโอ้ยอุ้ยปลา
โอ้ อ่า
นึกว่ามันปูมันมีหอดปูหอดปลาแต่บัดนี้
ปูก็ไม่กินนะ โอ้ยมาขอกินน้ำเขาบ้างให้ปู
<laughs> ว่ามันปูกิน อ่ะ แต้มที่สี่ครับผมแต้มที่สี่มีชีวิต แต้มที่สี่ <laughs> มีชีวิต <laughs>
ปลาบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ได้แท้
นี่ครับพี่น้อง
เพราะมันบ่ใคร กินเงี้ยนี่นะ
อย่าเขียดบ่ปานใด คนมาตึกสะดุ้งหมดแล้วว่าปลาคอใหญ่นี่
อีปูบ่ได้
อีปูก็ไม่กินน้ำกันเลย
อะไรเนี่ย กินทั้งเทิง หม้อตายบ้านเก่งเว้ยเบ็ด
เอา แต้มที่สี่ครับผม
เนี่ยเขียด
นะสรุปผลงานเบ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้จัดมาสี่แต้ม ปลาคอล้วนๆเลยครับผม นี่ครับ สี่ตัวไม้ ไม้ห่วยอย่างเดียวครับให้หน้าบ่ได้จักตัวเลย อ่ากินเงี้ยเขียด โอ้ยให้หน้าได้ตัวนึงตัวน้อย ฮะหอมปากหอมคอครับเมื่อคืนได้สองตัว พอได้เป็นน้ำพริกน้ำป่นน้ำแก้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง พบปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลงท่ง Channel จะหากินในรูปแบบใดพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เรื่องปัจจัย เรื่องตัวประมาณ